สวัสดีครับพบกับคนพันเลาะครับ วันนี้พาทีมงานมาเที่ยว ต่างประเทศ <laughs> ลอดอุโมงค์ครับ ตกลงกันคลิปนี้ว่า สิไลเหลือมาแค่ห้าคน
คลิปละคลิปหน้าหลายแน่นอน
คลิปหน้าหลายแน่นอน นี่ครับบรรยากาศลอดอุโมงค์ครับ ครั้งแรกเป็นยังไงพี่แอ๊ก แปลกเยอะ ครั้งแรกแปลก อันนี้ยังอยู่เขตเฮาอยู่จากหน่อย เขาจะไปโผล่คนเนาะ ครับเขาจะขึ้นฝั่งนี้เดินอีกบกี่เก้าเขาจะเปลี่ยนประเทศแล้ว เปิดประสบการณ์ใหม่สองคนคลิปนี้ เออ นั่นแหละไอ้เขตแดนนั่นนะมองเพื่อก้าวขามนั่นนะปั๊บนั่นแหละนี่แหละมีซ้ำนี่แหละ นี่ครับ
ไปจะคอยบ้านได้ค่ะ
นี่นี่ครับขามซ้ำนี่แล้วนี่นี่ <laughs> ขามแดนแล้วมั้งนะ ครับ บรรยากาศด้านวังเตาครับ ไปพุ่นเลยครับอาคารเลย
ไปให้ลูกจอดหันหลังหันหลัง
นะ <laughs> เจ้าซื้อไปฝากลุงจอนเจ้าเด้อ ปุด นี่นี่เส้นข้าวเปียกตั้งกันบ่กับบ้านเนาะเส้นอืม ไปครับ ผู้มีความสุขก็มูเบิง ยิ้มเลยเนาะขามฟังแล้ว
เจ๊บอกซะให้ข่อยเลยไปสิได้กลับ เจ้าต้องเตรียมใจด้วย ตกใจมันจะอีก
ต้องเตรียมใจ
บรรยากาศครับ เดี๋ยวเขาขึ้นไปเฮ็ดเอกสารถึงตึกนี่
มันดีใจ
เดี๋ยว
ด่วนกว่าหมู่แท้
เดี๋ยวผ่านตึกนี่ผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ เอาไปเฮ็ดเอกสารบนข้างบนมันถ่ายว่าได้ครับเพิ่นห้ามถ่ายวิดีโอถ่ายรูป ไปไหน ไปโชว์เงินล้านกันนะโอ้ <laughs> วันนี้ได้
มีความรู้สึกยังไงล่ะดีใจละเจ๊ได้เงินล้าน
เออใส่เบิดอยู่บ่มื้อเนี่ย
ใส่บ่หมด
<laughs> แม่แม่นใส่บ่เบิดหรือบ่พอใส่เด้อ
เจ้าพยายามใส่
เอาไปให้แลกคืนมันบอก
แรก
แต่ว่าเหรียญมันสิต่ำลงอีกเด้บ่เป็นคือเก่าเด้
เห็นว่า ใกล้เฮามื้อนี้นี่ใส่แว่นตาแล้วเออนั่นนะใส่แว่นเอาสวาตาอยู่ เอาเอาหัดไส้นะ
เรื่องหมอแว่นมา
ใส่เงินล่ะ
ใส่เงินล้าน
เจ้าแว่นนั่นเดียว
ครับผมครับบรรยากาศเพิ่งขับมาแต่ดานครับผมเนี่ยเขามุ่งหน้าเขาเซกัน จากโลว่า
มาเซ่สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโล ครับ บรรยากาศ แต่เขาก็ต้องแวะเที่ยวกัน ขาเวลาสามหอดคำ
ไปวัดภูก่อน
ไปวัดภูก่อนครับ เขาก็จับความเร็วดิ
จับกัน
<laughs> ว่าแม่นห้อนแดดมีหมดแล้วเจ ครับผมแวะกินเข่าวกันครับ ก่อนจะไปตัว เพราะว่ามาแต่เช้าเราท่านได้กินเข่าวกันเนี่ยคน
ข้าวข้าว
ไปลงไปข้างล่าง ไปลงไปกินเข่าวน้ำกันนะ
ข้าวแล้วกันครับ
เอาเลยนะไปนะ
ปักสไลด์เจ้า ของมักเจ้าว่าแม่นเด้อ
โอ้ย พูด อันเท่าไหร่ไง นี่อยู่
เออ
ให้กินน้ำข่อยเอาสองถุง
ถุงสิบพัน เตือนแพน้ำเพชร อ่าถามความรู้สึกเป็นยังไง เป็นยังไง
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรก
เที่ยวต่างประเทศครับผม
เออ
บรรยากาศดีครับบรรยากาศ
บรรยากาศดี
วิวดีวิวสวย เดี๋ยวลองเมนูแบบ แปลก
เดี๋ยวมือแรงเขาจัดแปลก
ๆแปลกๆบ่เคยกิน เดี๋ยวรู้กัน
ๆเดี๋ยวลูกกันไปครับลงข้างล่างกัน ไปเจ้าทินนำเร็ว <laughs> เชิญจ้า
ไปสิตาม
บ่ได้บ่เคย
ให้เจ้ให้เจ้ไป
บ่เคยบ่เคยมาเลยอยู่
เอาให้ใกล้น้ำตัวนะ นี่คือน้ำโขง
มันมีแต่เสื้อผ้า
เราไม่ไว้ใจใครนะ
ไปเอากลับไปเขาย่างลงไปผู้เดียว ไปครับ
จะเห็นน้ำของแล้ววะ
นี่แหละน้ำของ
ของแล้ววะ
อย่างน้ำ
นี่แหละน้ำของ
น้ำโขงเลย
เออ
นี่น้ำของ
น้ำโขงเลย แต่มันเป็นมุมที่ว่าบุกกว้าง จะเป็นมุมแบบอย่างเขาเอิ้นดอน อันนี้คุณบางคนว่าจะเป็นดอนเนาะ
เน้นเมนูแปลกๆแล้วจะ พี่แฮกอย่าว่ามาปะกันมาปะไก่มากินผัดกะเพราคือเก่าเลย นี่ยัง เดี๋ยวนะอ่าบ่ล่ะ ไปครับ นั่งใส่คนฮะ นั่งข้างล่างนั่นก็ได้ ทีมงานเนาะหาอะไรรองท้องก่อน ก็ให้น้องเขาไปซื้อให้เลยจ้ะ
มีบ่อยู่
เออ ตัวบ่อยมันบ่ได้พกมาสิ ซุ่มสุดท้ายนั่นเลยลูกยังเห็นข้างนอก พอ นั่งไหนกันได้ ให้น้องเขาไปซื้อให้ได้ปะ ผ้าอนามัย
เจ๊เป็นบ่
อยู่ในถุงไอ้เครื่องสำอางนะ
มีบ่ เอาให้แม่เนี่ย
มันอยู่โหลดอยู่
เออก็อยู่รถอะไรเราอยู่รถ เอาให้แม่เนี่ย
ครับ เขาไปนั่งครับ
ไปเข้าห้องน้ำ
เยี่ยมเกิบ
ก็จะไปให้ไกลนะ
เอาที่ข้าวโพดเลย
เอาหรือว่าลูกสิหิวไปเอง
รับอะไรดีครับได้เมนูยังครับ
บรรยากาศอย่างนี้เนาะ
ดูดีอยู่ เอามาสุกคนให้กิน
จะเปิดทด
มาแต่โดนแล้วแต่จะปีแล้วเจ้า
หลายปีแล้ว
หนาวบ่
ลองซิมมอสร้อยนะ
เอา จะร้อยบ้านเขาเออบักข้าวโพดบ้านเขา ประเภทป่าอย่างนี้บ่มีบ่
อย่าตั้งก็เขียนเนาะ
โอ้โห
พลิกด้านเบิ่งอะนะ
โอ้
โอ้ย
ป่าตายวะ
<laughs> นั่งนั่งแล้วยิ้ม เบิ่งเขามา
ก้อยพันบ่
มันคือ
ก้อยพัน แม่น
เจ๊สั่งรถอะไรกินน่ะนะเจ๊
อะไร
นี่
คอยเห็นรูปร่างเขาจะ แม่แม่เป็นสมอง
อันนี้มันเป็น
เอาก้อยพันนี่แหม่
หอมป่น อยู่นี่เพิ่นเอิ้นหอมป่นเออ
นั่นนะครับคน คล้ายๆทางอย่างบ้านเนาะ
สะระแหน่
ปลาน้อยปิ้งปลาใหญ่ปิ้ง
อ๋อเหรอ
เออ
ปลาใหญ่นี่ปลาหยัง
ดมกินเบิ่ง
วิตามิน
มันบ่ถูกกินปะเนี่ย
มันจะเป็นใบมิ้น
เอาสร้างต่อลูกแม่ได้แต่อันนี้แหละ ก้อยปลาพันจักแม่นอีหยัง
จะได้อิหยังเนี่ยนะ
ก็นั่นก็เมนูเพิ่นว่าประเภทได้แต่
มีหยังอันนี้ก็สลัดแล้วก็
พันปลา
ได้อันเดียวนะ
นี่ผักกาดหินก็คือบ้านเฮาอยู่
ได้อันเดียวค่ะ เอาข้าวผัดทะเล
จานใหญ่
ใหญ่หนึ่ง
ตำมาฮ้อนกินตำคือเก่าเด้อ
ตาม ตามซิมตามเพิ่ม
ตำทะเลใหญ่หนึ่ง
อืม
เอาแม่เอาหลังยัง พอแล้ว
เอาเก๊กฮวยบ่จักป๋องบ่
จับแต่จับไปก็ได้ มาแจกคุณอ่อง
อืม <laughs>
มันมีแต่เป๊ปซี่เลย
หืม
เบียร์เด้อ
เดี๋ยว
กับน้ำมะพร้าวเบียร์ เอาเบียร์เหล้าเหรอ
แม่น
นะ
เบียร์เอากระป๋อง
เอาสองก็ได้มีไผกินอีกบ่กินบ่
เอาเป็นแก้วหรือเอาเป็นปอง
แก้ว
เออ
เอาเป็นแก้ว เป็นแก้ว
สอง
สองแก้ว
สองเอามันลองท้องก่อนมื้อแลงยังว่ากันใหม่
เป๊ปซี่ ขวดหนึ่งขวดใหญ่บ่
อืม
กินนั่นนั่น
เป็นขวดใหญ่บ่
ลูกสิกินดิ
สองเออเอาขวดหนึ่ง
คนเดียวก็พอ
อืม อืม
เอาบ่วะ สั่งมาให้แม่แน่นด้วยนะเป๊ปซี่นะ
เนาะแม่แนนบ่กิน
อันนี้
แม่ก็กินโดโน
รู้เละ
อืม
เออกินเองก็ได้ดอก
<laughs>
อันนั้นพันป่าเอาสองชุดเด้อ
หนึ่ง
ข้อยว่ามันสิออกมาคือจั่งปลาเผานี่
เอาอาหารไปสุดเลยเนาะชุดหนึ่งสี่แสนหกก็มีทุกอย่าง
มีอย่างไง
มีโกยดำแล้วก็ไว้ผัดแล้วก็ต้ม
ชุดนึงเท่าไหร่
แม่มันบ่ได้ตำสมเนาะ
เออตำส่งก็เพิ่ม
เอาเฮาสั่งซ้ำเฮาสิกินน่ะมันสิเบิดอยู่บ่แหละเอาเอาแบบนั่นแหละ
เออ มันสิกินบ่เบิด
เอาแค่นั้นแหละบ่แค่นั้นแค่นั้น
ก่อยผ่านกับเขาพัดทะเลแล้วก็เบียร์โซ
เออเสียเมนูกันไหน
โอเค มื้อแรกเขาจะไปจัดนะ
อืมอ่ะปะนะให้พี่แฮ
เอาให้อุ่นเลี้ยง
อันนี้อะไรเนี่ย
กเออวิเคราะห์เมนูให้
พอเมนู
ใช่
กระด้างหมูกรอบ
จะเป็นสมอง จักมีจักพอแหละมันอันนั่งรถน่ะมันเบื่อออก
อันนี้เด้ ตำทะเลใหญ่
อ๋อเขาไปลองดู
ตำตำทะเลน้อย
ตำทะเลน้อย ตำข้าวปุ้น
ตำยัง เนี่ย
เออตำข้าวปุ้น
ตำ
ตำบักหุ่ง ตำบักแตง
บ่ แม่บ่มีเสียง
ตำ
ตำบักถั่ว
อีก
ตำทั่ว
เออตำมั่ว
ตำ โอ้โห เบียร์
เออ
เบียร์ตัวนี้
เออนี่เบียร์นี่น้ำดื่มเป๊ปซี่
เบียร์ป๋องเบียร์ขวด
น้ำบักพร้าว ช้า
อันนี้อย่างที่สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์
พ่อพ่อพ่อคืออ่านออก
สามสิบพัน
อ๋อสามสิบพันบาท
พ่อไปเรียนลาวมาบ่
ฮะ
พ่อไปเรียนลาวมาบ่
สามสิบ
<laughs> เออพ่อจบอินเตอร์เนาะ
อันนี้สอง
บ่
<laughs> ไปเงินหลายแท้
เงินอีแม่ดอกแตกน้ำลูก
เออ เงิน <laughs> เอาเอาทางนี้เอากันนะเออ
อันนี้มีอ๋อมีพวกข้าวผัดพวกอย่างเนาะปกติทั่วไปอืม
อันนี้ก็ยำ
ก้อย ก้อยอหย่างของมันโอ้แม่นแม่นก้อย
อืม เห็นบอกก้อยอหย่างนะ
ก้อยอหย่างก้อยบ่
ก้อยพันอันนี้ก้อยพัน
ต้ม ต้มจะนี่พวกนี้
เออต้มส้มปลา ต้มยำปลา
ปิ้ง ปิ้งปลา
ปิ้งปลาน้อยปิ้งปลาใหญ่
ปลาใหญ่
เอาะใส่ปลา เลือด อิหยัง ลวกปลา <laughs> เฮ้ยภาษาแต่ละคน <laughs>
พอมาแลกแน่นี่สองร้อย
เนี่ย
นี่แหลกใบซองร้อย
ถามพ่อมีเงินไหม
เอานี่
<laughs> เอาฝากเดี๋ยวฝากพ่อไว้ก่อนก็ได้
ได้สองร้อยอันนี้เด้บ่ บ่
<laughs> โอ้มี
การศึกษา
บ่มีฝาก
อืม
จะหน่อยแหลกกับแม่คอยตื้มให้แม่อีกสิบบาทได้เนี่ย
โอ้ย เป็นไง
บรรยากาศนี่สุดยอด
อืม
มันไม่น่ากะสิซี่
บรรยากาศนี่ยังนั่ง
นี่เขามาวิเคราะห์อันนี้กันต่อเขาตัวนี่
อย่างนี้ก็ อันนี้ทาไหม
อืม
ใบมิ้น
ใบมิ้นมันหม่องอย่างหนึ่งเขาเอิ้น มันสิหอมคือกินคล้ายๆสะระแหน่
หัวละพาทางไหน
บ่
อะไรแน่
มันจะหอมคล้ายๆสะระแหน่ไหม ทางนี้เพิ่นสิเอิ้นอิหยังหอมป่นเด้เนาะตัวบอยใบนะ
มันแบบ
แม่นบ่หอมป่นแม่นบ่
หอมปุ่น อันนี้แหละลูกมากินนะพักอันนี้แหละ
มันหึงบ่
อันนี้
ไม่คือ
บ่ก็ชิมเบิ่งได้
ไม่ซ้ำใบมิ้นใบมิ้นไม่ใบมิ้น
อืม
แต่บ้านไอ้บ้านเขามันจะเป็นใบยักษ์
แม่นใบกลมๆหยักๆไอ้นี่เออนี่อันนี้อีกอันหนึงแปลกนะ
ใบยัง
มันมีกับใบ
ไอ้
ไม่ใช่ใบ
สะระแหน่นะ
เออกันนาลา
อันนี้อิหยังก็เขาเอิ้นนะตัวใบนี่ไหม ที่กินกับข้าวปุ้นไหม
สะระแหน่
ภูเขาทอง อันนี้เล่าอื่นภูเขาทอง
แม่น อืม <laughs> หาของแปลกๆวิจัยครับ เป็นจั่งใด
ภูเขาทองเป็นมันๆบ่คือ
อืม แม่นมันสิมีรสชาติอันนี้ผักกระโดนเพิ่นเก็บมาแต่ในห้วยน้องนั่นน่ะ อันนี้ใบพุ มีแล้วเราต้องหาผักแปลกๆเออ
ใบชะพูใบชะพู
น่าจะเบิดแล้วผักมิกก็อันเดียวกัน
อันนี้ยังนี่
เจ้าซีลาวคน
ถั่วฝักยาว
อันนี้อันนี้ยังนี่
นี้งาม
อืม
มะ
มะถั่ว <laughs> นี่แหละรออาหารบัด
ผักซีลาว
งาม
นะฮะนะ
ใบใหญ่ดีนะใบใส่เป็นใหญ่ๆดีครับที่เรา ที่เราบ้านเฮานี่เป็นใบน้อย
น้อย
อืม
ๆอยาก
ใส่ซอส
แฉกน้อยๆแฉกน้อยๆอันนี้แฉกเป็นใหญ่ๆ
อันนี้มันสีหอมนี่มันสีบ่อันน่ะ
นั่นบ่
มันบ่คือผักชีไทย
ๆสิมันบ่แข็งคือบ้านเราแหม
อืมบ้านเฮาสิเป็นแข็งสิแก่ๆคล้ายๆปานนี้จะแก่จังหน่อยแต่นี่มันสิเป็น
อืม
แฉกใหญ่ๆ จะหอม
อืม
เอา
อ่ะเอามาต้องมากินกับอันนี้แซ่บ
แซ่บแซ่บ
อันนี้เป็นพันธุ์ป่าเนาะพี่น้อง
ไม่ต้องใส่
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ของหมู่เพื่อนมื้อนี้
แซ่บครับแซ่บแซ่บครับ
ครั้งแรกแม่นบ่ แซ่บบ่
แซ่บครับ
นานผู้วันนี้เพิ่นพันธงว่าแซ่บเพิ่นว่า
ต้องลองต้องลอง
ถ่ายรูปให้ที่ไหน
ลอง เอาหัวแดงจังได๋
เห็นอยู่บ่เลย
แซ่บบ่
เดี๋ยวท่านได้ชิม <laughs>
<laughs> มื้อนี้นะ
ใส่หลายบ่แก้วนะ
เอามากหลายก็ใส่หลายตัว มากน้อยก็ใส่น้อยเป็นจังได
แบบแบบแบบ
คำใหญ่ๆ
เผ็ดนิดๆมันมัน
อืม
มันเผ็ดนิดๆที่จัง
มันจะออกมันๆไป ความรู้สึกบอกมาเนี่ยตัว แซ่บ
ก้อยปลาแยกเนี่ย แม่นบ่
ประมาณประมาณ
<laughs> ทางทางจะเอิ้นจังซั่นติ
อืม
อันนี้เด้
ก้อยปลาแยกน้ำ
นี่กินแล้วติ
จำไว้เขาไปเฮ็ดสูตรนี้กินแล้วนะ
ย่าง บอกให้ถ่ายรูปนะบ่ถ่ายเนาะ
แกะแกะเขาแกะเลย
<laughs>
แกะสูตรอืม
แกสูตรบ่ ไม่อยากมาอะไรก็เพิ่น
หมูคือมาคำใหญ่เลยเนาะ
เชฟแกสูตร
อืม
มันมันหากินยากเด้แบบนี้
อืม
มันบ่ค่อย
เป็นป่าตามแม่น้ำพอ
อืมปลาแม่น้ำเป็นปลาน้ำโขง
ลองเอาใบอันนี้ใส่น้ำมันสิได้อีก
รสชาติหนึ่งเด้อ
รสชาติหนึ่ง
ไม่หันกระใส่กับอะไรเลย
อันนี้ลาบปลา
คือจั่งเพิ่นคั้นปลาปรุงออกต่างหากแล้วมาปรุงน้ำลาบต่างหาก
เจ้าเข้าใจบ่ สิบอกเด้อเพิ่นจะคั้นน้ำเราจะบีบน้ำบักนาวใส่
อืม
เราจะคั้นคั้นแล้วก็อันนี้เราจะมาอันนั้นออกบัดนี้ อันนี้น้ำบักนาวนี่เราจะมา มาอันหยัง
คนใส่กัน
คนล้นบ่เรามาอันนั้นต้มเคี่ยวมันมาปรุงเฮ็ดเป็น
มาปรุงต่างหาก
มาปรุงเฮ็ดน้ำจิ้มมัน
น้ำจิ้ม อืม
ทำไมพี่
อืม
สูตรนี้เราไปเฮ็ดกินอยู่บ้าน
แซ่บเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน
อันนี้คือเพิ่นปั้นเอาแต่เนื้อปลาซื่อ
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน
แกะแกะสูตรแกะสูตร
ๆเราต้องแกะสูตร
พันปลาโดบ่
เอาโดดเด้อ
ได้ยินว่าพันปลาโด
ถอยเลย
สิออก
แม่คือมาแสบแท้
แซ่บบ่
ถึงมาได้อ่ะเรียมา
แซ่บอีหลีติโอ้ยพู้น
เขาบ่เคยกินแบบนี้
ทางนี้เด้
มานี่
บ่ปากเลยเพิ่นว่าแซ่บคัก
บ่ปากแซ่บครับจนบ่ปาก
บ่ปาก
สดเอาสดเอา
สดเอาสดเอานะแซ่บ
ได้การเนี่ย
การการขึ้น
อะ
กันใส่แบบ
แบบว่าเป็นอาหารเบาๆนะ
ใบไอ้ นี่ใบไอ้นี่หลายๆออเดอร์
กับข้าวเบาๆ
เป็นออเดิร์ฟ เป็นออเดิร์ฟกับซอยตะไคร้ซอยตะไคร้ซอยพริก
ออเดอร์ไปแล้วอืม นี่เลยตะไคร้
มีพักอันนี้
ไม่เข้ามาตะไคร้
เจ้าก็สิบ่พอสิเฮ็ดเป็นอยู่ติมันบ่ได้ยากจัง
แม่ก็เอิ้นพักยังนี่แม่
มันเดียวเจ้าก็มันมีสูตรของเพิ่นตัวเนาะ
แม่เอิ้นพักยังนี่
อืมแต่เขาก็ต้อง
นี่เขาเอิ้นพักยังนี่แม่
แกสูตรเดี๋ยวก็ยังลาบป่า
ผักสะเม็กผักสะเม็ดผักสะเม็กนี่บ้านเราเอิ้นผักสะเม็ก
ผักเม็กผักเม็ก
อิหยังวะ
บ้านเพิ่นก็เอิ้นคือกันกับเราหั้นแหละมื้อนี้ผัวข้อยคือหล่อแท้วะ
อย่ามานั่นไหล
แล้วแล้ว
เอาบัดนี้ให้ผู้นี้รีวิวโอ้ยบ่อยากอายผู้บ่าวเลยครับ <laughs> มากินน้ำผู้บ่าวนะอืม
เดี๋ยวต้องให้น้องคิดดู
อืม
รีวิว
อืม
อืมมันจึงได้ความรู้สึก
ลาบปลาแยกน้ำ
แต่ที่จริงแล้วไอ้ร้านนี้มันไอ้บ่ห่อก็ได้เขากินผักนำกัน
แซ่บ อืม กินผักน้ำกลนก็ได้
แต่ว่าคันคันห่อมันจังไงมันก็
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง บ่อยากอายผู้บ่าว
มันมัน
แม่นมันคล้ายๆมันกินพร้อมกันจังซี่มันจังสินั่นคันคันกินทีหลังมันสิบ่บ่เข้ากันคือจัง
อืม อืม แม่น
คันคันกินให้ถูกวิธีเราต้องกินแบบนี้นะ
แบบใดแบบนี้เอาเจ้าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นพากิน
เราต้องจับ ถ้วยย่อเลย อืม
อืม
เออถูกวิธี
นี่ปลา
อันนี้คือปิ้งปลาใหญ่
เพิ่นไปไหน
ปลาแม่น้ำ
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 อืม
อันนี้นะเนื้อมันนี่เพิ่นเอามาเฮ็ดก้อยกระดูกมันเพิ่นจะปิ้งให้เราอืม
อืม
เป็นคักแบบนี้
อืมเอา
มันเอากันไปลาบปลา
แม่นเอาดูกต้มอืม
ไปต้ม ต้มสดน้ำน้ำขาววัวสัวกันจังซี่ล่ะ
ก็จั่งซั้นตั่วนี่ หาซี้นแหมบ่มี
แม่แม่ช่างปีกปลาป่ะคะ
นี่นี่ในท้องนี่ท้อง
ตั้งปิ้งปลา
อืม
ฮะ
มาปิ้ง
แล้ว
ปลา
ปลาใหญ่พี่น้อง
ปลาใหญ่
เอาเจรีวิวให้แล้วซี้นบ่มี
อืม อืม
ซี้นมีแต่โครงกระดูก นี่แหละ ได้มาปิ้งปลาใหญ่ใหญ่ดี แต่ว่าต้องชิมรสชาติมันเนาะกระดูกปลามันก็คือสิแซ่บ ต้องลองมันพี่น้อง มาครั้งหนึ่งในชีวิตเฮากับบ่ให้เสียอีห่อเฮาแม่ ข้อยก็บ่เคยได้ยิน
แม่
กินปิ้งปลาใหญ่ก็คือว่าสิโตบักใหญ่แหม คือว่าสิเป็นแนวนี้
น้ำจิ้มเพิ่นนี่เพิ่นเอาอีหยังเฮ็ด
เพิ่นเอาน้ำคั่น
น้ำคั่นปลา
คั่นปลา
เพื่อนบ้านน้ำสต๊อก
บ่บ่
น้ำสต๊อกปลา
อันเป็นตอนๆน่ะ
นั่นแหละมันเป็นน้ำน้ำคั่น
น้ำที่คั่นออกจากปลานะที่เจ้าปั้น
ปลา แล้วเฮามาเกี่ยวมันมันจะเป็นตอนจังซี้
แต่กินมันคือหนูเนี่ย
อืมอืม
อืม
<laughs> บ่แม่บ่เคยกินหนูเลยแต่ว่าได้ยินกิน
เอากินเด้อป่ะนะ
อือ
อืม
แซ่บบ่เจ๊ โอ้ยฮ้อน บ่ปานใด แบบว่ามันมักบ่บ่โอปานใดแหม
หนูจะไปตัวนั้นบ่ตีดอก
อืม
โชเฟอร์เพิ่นบ่จอดแล้วอ๋อสิเฮ็ดจะได้เนาะเพิ่นมานี่
เอาให้เขาบอกว่าไปพ่อประขอ
มึงก็บ่คือบ่เว้าแต่แต่ตอนนั้นมันหัวประคอประคอ
เอาบอกเลยได้บอกเลยบอกเลย
ใบผักอีเลิศ
มีความมัน แบบ กลมกล่อมกลมกล่อม
อืมใส่อย่างนี้มันจะหอมหินดี ชีลาว
อืมใช่อยู่ไม่เรียกแบบอย่างนี้
อืม อืม ยับก่อนป่าท่านได้ใส่เกียบนำเลยตอนนี้ เอาข้าวผัดมาหาแม่แนนเนาะแม่แนนเจ้าหิวข้าวแล้ว
เอาเอาเอา
ยืดเด้อยืด
เออบ่อยากเตะอะไร
ซ่อนมันเอามาให้เฮาอันเดียว
อืม
เพิ่นตักเอา
เออทำนั่นแหละ
อืมตอนแบบตอนนั้น
โอเค
เจ้าไปไว้ใส่ซ้อนเจ้าเพิ่นได้กันเบิดผู้คน
เอามันได้ส่ำนั้นแหม
นี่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 ของเจ้านี่นี่แม่แม่
แม่นติ
โอ้ย
เอาจารย์ให้ลาวก่อน
แม่คอย
โอ้โ
เขาเขากินเบิด
เลียดหา
ห
เท่าใดก็มื้อนะพี่แฮก
แบบสามแสนครับวันนี้
มันได้เท่าไหร่
วันนี้ดูรายการที่เรากินนะ
นี่ครับ
หกร้อยเศร้าบาท
ครับสามแสนครับ
สามแสนครับงานนี้
โอเค
หกร้อยสามบาทลองไล่
อืม หกร้อยเศร้าบาทคูณให้หาศูนย์แปดเอา น่ะเห็นบอก นี่จ่ายเป็นเงินบาทคุ้มกว่า
จ่ายเงินกีบมันเท่าใดสามแสนเท่าใด
จ่ายเงินบาทสามแสนอันนี้สามแสนสิบห้าพัน
บัดจ่ายเงินบาท บาทมาไล่ออกมาสามแสนเท่าใดนะ
เออเข้าเข้าเข้ารู้ก่อน
อืม
เอาหลุบมันตัวเนาะ
อีหมูลื่นบักหลายๆหนึ่งอืม
เอาแสนห้าพี่แฮก แสนห้า
แสนห้าเนาะ
เอ้ยสองแสนเลย
มีแต่สี่สิบ
แล้วอะไรกัน
เอ้ายังขาดสิบพัน
ยังข้างอยู่สิบพันมา
ทอดสี่แสนเออสี่สิบสี่หมื่น
ตัวตัวนี้เป็นจากบาทก่อนลืมซาบาท
สามบาท
ตัวตัวแสนนั่นเนี่ย
ตัวแสน
เป็นร้อย
ร้อย ร้อยสาว ร้อยซาวเด้เนาะตัวแสนนั่นนะ
แสนร้อยเก้าอยู่บ่
ฮะ
ว่าแสนหนึ่ง
เอาเอาเอาจะว่าให้คุยอีกสิใส่
ปัจที่นี่มันมันคิดเป็นเงินไทยมันจากบาท
หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยแต่ว่ามันมันแพง หกร้อยนะ
ก็
เขาก็มีเบียร์กันไหม
หกร้อยก็คือว่าก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
อืม
ตกใจ
สิบเท่าไรลูก
บัดเทศเป็นกระกระดูก
บ่เอาไปเอามา
สามแสนสิบห้า
มันจดเมนูผิด มันก็เลยได้ story ฮาๆขึ้นอีก
story อันที่ว่า เดี๋ยวพี่จอร์จได้เจอปิ้งปลาใหญ่
กันทำไมก็มันสิมีแต่ปิ่งกระดูกข้างบ้านอะไรมันบ่มีดอกปิ่งปลา
อืม
ตัวบอยมีแบ่งหน่อยป่ะ
หนูบ่มีเงินกี่